สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสาร แล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งช่องนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อมือถือ แล้วอยากจะเช็คราคานะครับ อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือนนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือรุ่นใหม่นะครับ เป็นมือถือในแบรนด์ Samsung สำหรับ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี นะครับ ซึ่งก็จะเป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนพฤษภาคมนะครับ มาดูกันว่าราคาล่าสุดสำหรับมือถือรุ่นนี้ลดราคาเหลือเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของสเปค Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สาม ตัวเลยนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้าน เลนส์ macro ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมา สิบสอง ล้านพิกเซล เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการถ่ายเซลฟี่แบบสวยๆได้เลยนะครับ ส่วนชิปการประมวลผลมือถือรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับชิปตัวใหม่นะครับ เป็นชิป Qualcomm Snapdragon หก Gen สาม Octa Core ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชันสิบห้า นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ หน่วยความจำนะครับ แรมให้มาถึง แปด กิกะไบต์เลยนะครับ รอมหรือว่าความจุก็ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ถึง สี่สิบห้า วัตต์ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี รุ่นนี้นะครับ มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม นับถึงตอนนี้ก็ยังไม่ถึง สอง เดือนนะครับ ในส่วนของสีก็มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี เป็นสีดำ สีเขียวอ่อน แล้วก็สีม่วงอ่อนนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี รุ่นนี้นะครับ สเปคก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะซื้อมาใช้งานทั่วไป ซื้อมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะน่าใช้มากๆนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ใครที่อยากจะดูการพรีวิวการใช้งานนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรานะครับ คลิปวันนี้ผมมีราคาใหม่โปรใหม่ของเดือนพฤษภาคมนะครับ สรุปมาให้ได้ดูกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรนะครับ ซึ่งราคาพิเศษมากๆ ส่วนการซื้อแบบไม่ติดโปรก็จะมีส่วนลดพิเศษมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันด้วยนะครับ ชอบแบบไหน เดี๋ยวลองดูข้อมูลราคาข้อมูลโปรโมชั่นกันก่อน ค่อยตัดสินใจนะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี รุ่นนี้นะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ หก พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาจากหลายร้านเลยนะครับ มาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A สามสิบหก ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ตอนนี้ Lazada มีการจัดเซลล์ใหญ่ประจำเดือนของเดือนพฤษภาคมนี้ก็คือเป็นโปร ห้าห้า นะครับ ลดราคามาแล้วตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับ ลดกันยาวๆถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับ สามารถกดที่ลิงก์เข้าไปเก็บคูปองส่วนลดได้สำหรับ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี ร้านนี้นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาพิเศษสำหรับโปร ห้าห้า นะครับ เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า บาท พิเศษมีคูปองส่วนลดสามารถกดที่ลิงก์เข้าไปเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มได้อีกถึง สองพัน บาทนะครับ ในส่วนของการจ่ายเงินมีให้เลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง การจ่ายผ่านบัตรเครดิต การโอนผ่านทางธนาคาร การจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับ หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุดถึง ยี่สิบ เดือนเลยนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งการผ่อนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถเลือกผ่อนกับ Lazada โดยตรงได้ ในส่วนของสีมีทั้งหมด สาม สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกขายโดยทาง Samsung โดยตรงนะครับ ใครสนใจอยากจะซื้อก็กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ลิงก์แรกนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ร้านที่ สอง จากทางด้านแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ รุ่นนี้หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลดราคาพิเศษเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สำหรับโปร ห้าห้า นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ที่ สอง เก็บคูปองลดเพิ่มได้อีก หนึ่งถึงสองพัน บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ ผ่อนได้นะครับ สะดวกแบบไหนเลือกได้เลยในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปี ไปปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Lazada ร้านนี้ขายโดยทางร้าน ที จี Official นะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung พิเศษสั่งกับร้านนี้แถมฟรีนะครับ ประกันจอแตกให้ด้วย ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าก็จะมีคูปองส่วนลดสำหรับโปร ห้าห้า นะครับ ลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ตรงนี้สามารถกดเข้าไปเช็คคูปองได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี เครื่องเปล่าไม่ติดโปร ล่าสุดทั้งหมดเป็นราคาของเดือนพฤษภาคมนะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่น ห้าห้า นะครับชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อหรือว่าจะกดเข้าไปที่ลิงก์ไปดูคูปองส่วนลดก่อนได้นะครับร้านไหนที่มีส่วนลดเยอะก็สั่งซื้อที่ร้านนั้นได้เลยดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A สามสิบหก ห้าจี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทพิเศษวันนี้มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้อีกนะครับลดอีกห้าร้อยบาทแล้วก็มีลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็กดเข้าไปเช็คคูปองส่วนลดก่อนได้วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดสามสิบหกเดือนนะครับหรือว่าผ่อนได้ถึงสามปีผ่อนเพียงเดือนละสามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทต่อเดือนเท่านั้นไม่มีบัตรเครดิตก็ผ่อนกับ Shopee ได้นะครับในส่วนของสีมีสองสีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในสิบห้าวันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วยหนึ่งปีนะครับไปดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับแอป Shopee Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดสามสิบหกเดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละสามร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นมีให้เลือกครบทุกสีเลยนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในสิบห้าวันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วยหนึ่งปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Shopee Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นนี้จอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ไทยหนึ่งปีจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดยี่สิบสี่เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละห้าร้อยเจ็ดบาทต่อเดือนเท่านั้นมีให้เลือกครบทุกสีเลยนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วยหนึ่งปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี จากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างเป็นโปรโมชั่นใหม่สำหรับเดือนพฤษภาคมนะครับเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับหรือว่า True dtac ห้าจี Samsung Galaxy A สามสิบหก นะครับ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของ dtac นะครับหรือว่าอยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนรวมถึงการเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกโปรเลยนะครับส่วนถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทประมาณนี้นะครับซึ่งก็จะมีส่วนลดอย่างอื่นด้วยเราสามารถไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้ที่ศูนย์ True dtac ห้าจี ทุกสาขาโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีสามแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพั หกร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าย้ายค่ายก็เหลือประมาณ หกพัน บาทนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปรแปดเก้าเก้า ราคา แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปรห้าเก้าเก้า ราคา เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าทั้งสามโปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True dtac ห้า จี ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็เหมือนเดิมนะครับทำเรื่องย้ายค่ายลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท ราคาก็จะเหลือ หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีให้เลือกสามสีนะครับวิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของเขาหรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้า จี นะครับชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ